สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจ๊อกมาแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ ลุงจ๊อกจะพาทุกท่านไปเที่ยวอำเภอลับแลนะครับ โดยมีสาวน้อย นี่ไงสาวน้อยของลุง นี่ไง วันนี้ลุงจะพาทุกท่านเนี่ย เพื่อนๆ พี่น้องนะครับ ไปเที่ยวลับแลกันเนาะ ไปไหมลับแล ไปทำอะไรนั้นนะครับ คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวจะรอเพื่อนมารับนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมารับ ไปให้สักอย่างครับ ไปขายของครับ ไปขายของเนาะ ดูสาวน้อย หลานลุงจ๊อกนี่ <laughs> น่ารักไหมครับ <laughs> นี่ครับ รอยยิ้มของเขา รอยยิ้มอย่างมีความสุขเนาะ <laughs> มีหลานมาหา ลุงจ๊อกก็จะไปทำงาน ไปพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวอำเภอลับแล บ้านลุงจ๊อกก็ซักผ้าด้วยนั้น ได้ยินเสียงซักผ้ารบกวนหน่อยนะครับ รับจ้างซักผ้านะครับ ผ้าเต็มราวเลยนะครับ พี่น้อง ครับ เห็นไหมครับ ผ้าเต็มราว ยินดีนะครับ ท่านใดต้องการซักผ้า รับจ้างซักผ้าด้วย ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนมารับก่อนนะครับ ช่วงที่รอเราก็ถ่ายเล่นๆ ไปก่อน เล่นกับแมว มาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวยิ้ม อ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้ม เอ้ย เนี่ยนะ เล่นกับแมวนะ เนี่ย
คืนมีงานหรือเปล่า
มาแล้ว
ก็โทรมาหาเขาไง
นี่ครับ สูงไหม โอ้ย นี่ตกเยอะกว่าฝนนะ
จะดูสิ ครึ้มมาเนี่ย
ไปเลย
ไม่เข้า
ลับแล
ไปเลยดูลุงดูรถด้วยนะ ที่มีรถเก่ง ลับแลครับไปลุยฝนกันครับ
โอ้ยแคบเต็มเลยพี่น้องนี่
ซื้อของมาเมื่อวาน
เรามุ่งหน้าไปสู่อำเภอลับแลกันนะครับพี่น้อง ดูบรรยากาศครับครึ้ม แดด ครึ้มแดด ครึ้มฝน ครึ้มแดดครึ้มฝน นี่ถือโอกาสรีวิวถนนเส้นใหม่ไปในตัวนะครับนี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ถนนเส้นโลตัส ม่อนดินแดง ตรงไปก็นู่นหน้าโลตัสนะครับแยกวุ่นวาย นี่เสร็จแล้วนะครับถนนเขาเทเสร็จแล้ว
อะไรเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไม่คึกคักใช่ไหม
ไม่คึกคักแล้ววิ่งยาวอย่างเดียวเลย
จะเหลือไว้ทำไม
เหลือไว้รอร่องระบายน้ำเสร็จไงร่องระบายน้ำเขาทำยังไม่เสร็จเขาก็เลยรอ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเอ้ย ค้าขายก็อย่างนี้แหละครับ ฝนมา ก็ลำบากหน่อย แดดมาก็ร้อน วันนี้หยุดครับไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับคลิปไปขายของดีกว่า คิดถึง FC คิดถึงแม่พี่น้องเยอะ มากๆ ห่างหายไปนาน สี่แยกวัดอรัญ ติดสัญญาณไฟแล้วนะครับ
ติดยังไม่เปิดใช้
ยังไม่เปิดใช้ ติดตั้งไว้ก่อน ครับตรงไปนู่นครับจะไปเลยโลตัสนะครับเส้นตรงไป เส้นตรงนี้จะไปเข้าเมือง
โอ้โห รถโคตรเยอะเลยเถอะ
เส้นทางนี้ก็จะไปอำเภอลับแลนะครับ เราจะเลี้ยวขวาไปอำเภอลับแล ไปฟาร์มแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่ครับตรงไปก็จะเป็นอำเภอลับแลแล้วนะครับไปประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับ ประมาณนั้น นี่ครับเมืองลับแล เห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้ว ตอนนี้เราเข้าสู่เขตอำเภอลับแล นี่พาพ่อแม่พี่น้องเที่ยว FC เที่ยว อยู่ ใกล้ไกลทำงานอยู่ต่างจังหวัด ทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาคิดถึงกันบ้างไหมเนาะ นี่เลยนะครับพาทุกท่านมาเที่ยวลับแลแล้ววันนี้นะครับ อยู่เกาหลีอยู่ไต้หวัน อยู่ต่างประเทศ กรุณาคิดถึงบ้านเรามั่งนะครับ
น้องไม่ใช่
คันนี้ นี่ครับอำเภอลับแล มาซุ้มประตูมาแล้ว ครับ เขตห้ามพูดโกหก เป็นอนุสาวรีย์พระศรีอุณมาศ แยกตลาด ลับแล แยกตลาดเช้า ตอนเช้าจะมีพ่อค้าแม่ขายมาขายของกันตอนเช้าๆนะครับตลาดนี้ นี่ครับข้างทางก็จะมีของขายมากมายนะครับ เป็นพวกพิซซ่าลับแล พิซซ่าลับแลนี่หมายถึงอะไรนะเรียกว่าอะไรลูก
หืม
พิซซ่าลับแลนะตรงนี้นะครับนี่ เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะเรียกว่าอะไรข้าวแคบ
แคบ
อ๋อ
เขาบอกพิซซ่า
ข้าวแคบ เป็นแผ่นบางๆนี่ครับเต็มเลยนะครับมันก็เต็มเลยน้องไม่
แคบข้าวเกรียบ
ข้าวควบข้าวโคบ ข้าวแคบข้าวเคลือบข้าวโคบ
เราไปถึงของแล้วกลับ
นี่นะครับนี่
โอ้ฝนครึ้มครับ
ต้องโทรเช็คไอ้นั่นก่อนดิ ไอ้แบงค์อะเช็คไอ้แบงค์อะเส้นนู้นมาก่อนเราอะ ตรงนี้นะครับม่อนจำศีล เป็นตลาดนัดนะครับนู้นครับตลาดนัด
มอไซค์ลงมอไซค์
ใช่ของจัด
จะเลี้ยวซ้ายและมอเตอร์ไซค์ นี่ครับเรามาถึงตลาดนัดแล้ว ตลาดนัดม่อนจำศีลอำเภอลับแล
มาแล้วนะตาชา
ทำได้ก็ยังไม่ตัดรอบอยู่ดีอะ ตอนนี้ยังไม่บ่ายสอง
อื้อหือ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วจอดรถแล้ว ดูพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย หลงเหลงหลงเหลงเลย
อากาศไม่ดีไง
ดูขนของมาพี่น้องเอ้ยนี่ ดูเหอะ อากาศลงแรงลงแรง
ตามน้องยัง ตรงไหนอะ
บอกสมอก่อนพี่น้อง ดูนะครับนี่การกางเต็นท์ ตอกยิ่งตรงเลย จะตอกอย่างนี้ไปครบทุกเสาทุกสี่เสา
จะรอดก็ได้
เร็ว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  อัปเดตตอนนี้นะครับ นี่กางเต็นท์แล้วก็วางแผงเริ่มเรียงกันแล้วนะครับพี่น้อง แผนกเรียงก็เรียงไปนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยกันมานะครับ เต็มแค่นี้ตัดแค่นี้นะครับผม สามแผงเหรอ พี่น้องครับ FC ทุกๆ ท่าน ถ้าหากใครอยู่แถวลับแลนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ทุกอย่าง 10 บาท 20 บาท 30 บาท 100 บาทก็มีทุกอย่าง ไม่ใช่ขาย 10 บาท 20 บาทนะครับ ขายหลายๆ อย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อย แผงนี้เหลือ เหมือนกันเด้อพี่น้อง ใครฝนลงมา
แดดร้อน
ใครฝนตก นี่ครับพี่น้องบนหลังคานู้นนะครับ จะรับของก่อนเด้อ นะครับพี่น้อง พักกินข้าวกินปลากันก่อนนะครับ นี่ข้าวเหนียว เดี๋ยวแค่เนี้ย อ่อม อืม อ่อมเนื้อ ไก่ก็นี่ ชิ้น กินข้าวก่อน
เป็นตาลูกเหรอ เดี๋ยว
หวานไหม ไม่ใช่แคนตาลูป
แตงไทย
ไม่ใช่
ใช่
เมลอน
เมลอนดิก็ลูกมันหวานก็เลยวะ แคนตาลูปลูกสีส้มดิลุง เป็นไงไม่ใช่อ่ะ
มามาพี่น้อง คือเก่าครับคือเก่า กินข้าวกับลุงจ๊อกมา สุดท้าย เด้อกินข้าวด้วยกัน ไก่เก็บไว้ก่อนครับไก่เก็บไว้ก่อน ยังของอีกหิวอีก เก่าคือเก่า คือเก่า
โอ้จ๊อกอิ่มไหมเนี่ย เหนียวหมดแล้ว
กิน อ้าว ทำยังไงเนี่ย นี่พี่น้อง ถ้วยรุ่นใหม่นี่ พลาสติก ตะกร้า <laughs> ง่าย
อร่อยป่ะ
ร่อยร่อย
กินข้าวเหนียวไปแล้วห่อนึง โอ้โห แกให้ 20 บาท ซื้อ 10 บาท
เนี่ย ได้ใบจริงนะ
จก กินกับจิ้งหรีดทอด ประหยัด มันรักษาเนื้อ
เก่าคือเก่า
เบียดไปธรรมชาติ
เมลอนครับพี่น้อง หวาน หอม
ทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียน 20 ถ้วยตกเท่าไหร่นะ
เพิ่มเบาหวาน
กะทิทุเรียน กะทิทุเรียน ได้ 1 ถึง 2 เม็ดเต็มๆ ข้าวเหนียวหวานมัน อันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ เป็นเมลอน
ได้เม็ดมันเต็มๆ เลยเหรอ
เนื้อเอาไปกินหมดละ
ข้าวเหนียวทุเรียน ได้ 1-2 เม็ดเต็มๆ เอาละพี่น้อง คลิปนี้ลุงจ๊อกจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันนะครับ ว่าจะไปที่ไหน จะมีคลิปอะไรนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามนะครับ ให้กับช่องลุงจ๊อกมาแล้วนะครับ เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ลุงจ๊อกทำงานนะครับ ลุงจ๊อกจะหาคลิปใหม่ๆ นะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ถ้าคิดถึงกันก็เขียนมาใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนะครับ จะให้ลุงจ๊อกปรับปรุงแก้ไขตรงไหนนะครับ ก็เขียนลงมานะครับ คำติชมลุงจ๊อกก็จะขอน้อมรับนำไปปฏิบัติในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลุงจ๊อกจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย